ไป10 โลเตอร์ ขอคม
อืม
โอ้โห
อากาศเริ่มร้อนแล้วเนี่ย ว่าเริ่มหิวน้ำแล้วเนี่ยบ้านนายมีน้ำอะไรกินไหมอะที่ไม่ใช่น้ำเปล่าอะ
ไม่มีเลยดิมีแต่น้ำเปล่าอะดิ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราว่านะเรามีน้ำที่มันไม่ใช่น้ำเปล่าอะแต่บอกไว้ก่อนนะถ้าเกิดเราไปทำน้ำเนี่ยสนุกแน่นอน
อืม นี่น่าสนใจนี่
<laughs> งั้นเราไปห้องครัวดีกว่า
ไป
ไป
คอกำลังแห้งเลยเนี่ย
<laughs> นี่พร้อมยังเตอร์
อันนี้อะไรอะฟิล์ม
นี่งงว่าพร้อมอะไรนี่เราจะบอกเลยเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาทำน้ำปั่นเสี่ยงดวงกัน
เต็มไปหมดเลย แล้วเสี่ยงดวงกันยังไงอะ
โอ้โหง่ายมากเลยก็คือในนี้ใช่ไหมจะมีวัตถุดิบซ่อนอยู่ใช่ไหมซึ่งเราไม่รู้เลยนะว่าในข้างในนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเนี่ยจะจับวัตถุดิบเนี่ยใส่ในแก้วแล้วก็เอามาปั่นแล้วก็ดื่มกัน
แล้วมันจะกินได้เหรอเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันบางอันแหละ
แค่เราจะกินน้ำปั่นมันต้องยากขนาดนี้เลยเหรอ
นะเอาให้มันท้าทายสนุกตื่นเต้นหน่อย เดี๋ยวเราน่าจะจับกันคนละจับไปครบ5 อย่าง
ห้าอย่าง
เดี๋ยวเราจะพากันจับใครก่อนดี
ได้ ฟิล์มก่อนเลยเราให้เกียรติ
ได้ขอบใจรู้สึกเป็นเกียรติ <laughs> เราเอาอันนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ย เบา เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะ1
อืม
2 3เฮ้ยมันมะเขือกินได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันก็ไม่เหนียด้วย
น่ากินเชียว
ตาไปตาเตอร์แล้วกัน
ได้ได้งั้นเราเอาอันนี้
โอเค แน่นอยู่นะแน่นอยู่
หนึ่ง
เฮ้ยอะไรอะ
สตรอเบอรี่เหรอ
แยมสตรอเบอรี่เหรอ
น่าจะสตรอเบอรี่
งั้นลองงั้นใส่จับให้อ่ะโอ้ย
แล้วว่าเราได้ดีกว่านายเนี่ย
ก็ได้จริงอันนี้เป็นของหวานแล้วก็เป็นผลไม้เราชอบกินผลไม้กินแล้ว มีประโยชน์
เฮ้ยฟิล์มมะเขือมันเป็นผักไม่ใช่เหรอ
อ๋อ มันก็ใช่เราก็เล่นมุกไปงั้นเองอยากรู้ไงว่าคนดูเขาจะพิมพ์คอมเมนต์ว่าเอ้ยแก้ให้ไหม
อ๋อ อย่างนี้เอง
จะยังไง
เสร็จละ
งั้นต่อไปตาเรานะอันที่สองของเรา เอาเป็นอันนี้ละกันนี่แก้วนี้ มันเป็นลูกบอลกิ้งอยู่
ลูกบอลเลยเหรอ
อาจจะเป็นของเล่นกินไม่ได้ดิเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ลูกบอล แต่มันคือแครอทที่เป็น
ผักเป็นผลไม้
ผัก อันนี้ผักอันนี้ผัก
อ๋อ
ความจริงเป็นผลไม้
แก้วฟิล์มนี่ใส่ healthy เนี่ยมีแต่ผัก
แน่นอนแน่นอนช่วงนี้เรากำลังออกกำลังกายเล่น bodyweight อยู่ช่วงนี้กำลังเล่นกล้ามเนื้อ
งั้น ต่อไปของเราเลยไหม
ได้เลย
อันนี้แล้วกันฮึบ หนึ่งสองอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยกล้วย
อันนี้เป็นผัก
ผลไม้
ผลไม้ผลไม้ยังไม่จบยังไม่จบโอเค
ใส่
หุยอ่ะตอนนี้แล้วก็ได้คนละ2ชิ้นแล้วเหลืออีก3อย่างเดี๋ยวต่อไปตาเราอันนี้กัน
ก็คงเป็นผักอีกตามเคย
ใช่หรือเปล่าเนี่ย หนึ่งนะพอเปิดดูพร้อมกัน1 2 3เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
น้ำเชื่อมแน่เลยเริ่มไม่ healthy แล้ว อ๋อแต่แบบกิน
ต้องเติมหวานไง
แน่นอน
เติมหวานในชีวิต
อันนี้เป็นน้ำตาลจากอ้อย ครบเลย อ่ะไปตาพีเตอร์แล้วกัน
อันนี้แล้วกัน
อะไร
สอง
เฮ้ยมันเหรอ หรือแห้ว ม่วงดอง
อ๋อมะม่วงดองใช่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
อันนี้เป็นผัก
ผลไม้
ใส่เลย
เอ้ยของเต้ยเป็นผลไม้จริงเนี่ยแล้วของเราก็เป็นผักจริง
กินกินดี
ตาล อ่ะอันที่สี่อันที่สี่นะสี่แล้วก็สี่เตอร์สี่เรา อันนี้แล้วกันชอบอันไกลๆนะ
เฮ้ย ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
นี่เบาอันนี้เบา เปิดแล้วนะ1 2โอ้ย หลุด healthy แล้วความจริงก็เป็นของเตอร์นะ
อันนี้น่ากิน
อ๋ออันนี้ทำมาจากธัญพืช
ใช่
เป็นพืช
ใช่ทำมาจากพืช
โหดูดิซีเรียลกับผักไม่เข้ากันเลยเนี่ย อ่ะต่อไปตามพี่เตอร์เลย
ผมเอาอันใกล้ตัวเหมือนเดิมแล้วกัน
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
อั
อันนี้เบา
นี่เบาแสดงว่า
หนึ่งสอง
โอ้โหอันนี้ก็เป็นผลไม้
มันดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่อะเนี่ย
โอ้
พริกไข่นะครับ ติด
เฮ้ยเขาต้องใส่ให้หมดไม่ใช่เหรอ
อ่ะ กินได้ไหมเนี่ย
กินได้ดิเดี๋ยวพอเราปั่นใช่ไหมปั่นเสร็จปุ๊บอะไรเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมชนแก้วแล้วบอกหมดแก้วหมดแก้วเลยป่ะโอเคป่ะ
จับต่อเลย
อย่าเพิ่งสิแต่ว่าเรามาสรุปให้คนดูก่อนดีกว่าได้อะไรบ้างนี่ของผมมีน้ำเชื่อม มีแครอทมีมะเขือแล้วก็มีซีเรียลที่เอาไว้กินตอนเช้า
ลองกินนี้ไหม
ไม่เอาเดี๋ยวลองกิน
ของผมก็จะมีสตรอเบอรี่นะครับกล้วย อันนี้มะม่วงแล้วก็พริกครับ
อันนี้ไม่ใช่มะม่วงธรรมดานะ
มะม่วง
มะม่วงดอง
อ๋อ
ว้าว มะม่วงดองโอ้ my god งั้นมาอันสุดท้ายเลยไหมเดี๋ยวอันท้ายเราพิเศษหน่อยเราจะจับให้กันโอ้โหพิเศษอีกแล้ว ผมยัง
เอาอันใกล้ตัวเหมือนเดิมอันนี้ใกล้ตัวฟิล์มด้วย
งั้นเอาไกลๆเลยนี่ฝั่งนี้เลยอุ้ยอันนี้หนัก
อันนี้ก็หนัก อันนี้พริก1 โล
ให้แล้วเปิดพร้อมกันเลยปะ1 2ไปอุ้ยเขย่าไปแล้วด้วยเมื่อกี้ของเราเป็นองุ่น ไอ้นมปะ
อันนี้นมอันนี้นม
นมในตู้เย็นแล้วปะเนี่ย mix and อุ้ย
อุ้ยเหมือนสตรอเบอรี่มิลเชคนะ
เออ
แต่ถ้าไม่มีพริกน่าจะดีกว่านี้
ไม่ไงเพิ่มความเผ็ดซ่าไงเพิ่มความลิ้นชา ของเรานี่อีลุงตุงนังไม่รู้รสชาติมันจะเป็นไงแล้วเนี่ย มาเราพร้อมแล้วเราเริ่มเลยดีกว่า
ดูของเราดิเราว่าเราไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อะ แต่ว่าพร้อมก็แหละนายปั่นเลย
มาเริ่มเลยเทแล้วนะ
โอ้ย
ผมเชี่ยวเอาเยอะเลย ต่อไปน้ำแข็งนะ
จัดมา
งั้นปิดฝาเติมนมพร้อมอะไรไม่รู้ปิดฝาก่อนอ่ะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไป โอ้ สีก็ ใช้ได้อยู่นี่เดี๋ยวเราเทของเราก่อน
อืม
เราเทนะทุกคนธรรมดาแล้วกัน
อืมอืม
เรียบร้อยครับพีเตอร์ต่อไปตาเตอร์เลย
อืม ตาลาโล่เหรอ
ใช่
เอาไว้นะใส่แล้วนะ
จัดไปเลยจัดไปเลยเอ้ยใส่เลย
ใส่แล้วนะ
ใส่เลยเอายัง
โอ้โห
นมอ่ะ สมูทตี้
แล้วก็น้ำแข็ง
น้ำแข็ง ไม่ต้องไอ้นี่เลย
อ่ะ
แต่กินหวานอยู่นะอาจจะเอามาดีก็ได้
อืม
มีเม็ดพริกด้วย
เราก็ว่าเม็ดอะไรเต็มเลย นึกว่าเม็ดสตรอเบอรี่เนี่ยตอนแรกอ่ะ
โอ้โหไม่น่าใช่ดิสตรอเบอรี่อย่างนี้
อื ม
เอาขวด
อืม
เฮ้ยกินดีอยู่นะ
อืม โอ้ย
เฮ้ยเหลวมัน เดี๋ยวเรามาบอกสรรพคุณของสีของเราก่อนนะสีของผมมันจะเป็นสีเหมือนคล้ายๆแครอทแล้วก็มีความสีดำๆแต่มันมีความแครอทแล้วก็กลิ่นมะเขือรู้สึกผมได้กลิ่นมะเขือมันชัดมาก
อืม
น้ำเชื่อมน่าจะหวานอยู่นะถ้าเกิดชิมรสชาติไปพี่เตอร์ว่าไง
ของผมนะครับก็สตรอเบอรี่ก็ออกชมพูชมพู
เออใช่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 
เหมือนมิลค์เชคเนาะ
เออเหมือนมิลค์เชคแต่ว่ามันจะเพิ่มความเผ็ดร้อนนิดนึง
โอ้โห
ทำให้เราเวลากินเนี่ยมันจะไม่หวานเกินมันจะมีเผ็ดมาตัด
แล้วว่ามันน่าจะเผ็ดล้วนนะลองดมไหม
เหมือนกินยำสตรอเบอรี่แบบปั่นนะ
อืม กินไหม
ไปเช็ค
กินพร้อมกัน
ดื่มพร้อมกันกิน
หนึ่ง
สองสาม
หืมอุ้ย เราว่าเราไม่ไหวแล้วไปก่อนนะ
โอ้แค่จิบเดียวเนี่ยเตอร์ไปแล้วเนี่ย ผมมันมีความ คล้ายน้ำเต้าหู้เลยอะ แต่มันไม่ควรเป็นเต้าหู้อย่างนี้ทุกคนผมว่าเราไปซื้อตามนู้นดีกว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แย่แล้วห้องน้ำมีห้องเดียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว ห้องน้ำแค่ห้องเดียวโอ้ my god เฮ้ยลุกลุก ลุกลุก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ หือ ดูกัน
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน